เอื้อยนี่เว้าผิดพลาดไปนะขอยอมผิดยอมแม่นแหละ
โดย
เอื้อยก็ได้เอื้อยบ่รู้สึกหยังเลยคือคนบ้าครึ่งนึง
โดย
นะเว้าอย่างนึงก็ได้
บ่ให้เจ็บใจก็สิไปใช้
อันนี้ โดยนะพี่น้องเปิดคลิปมาอีกที่ซองพี่น้อย ก็ยังอยู่บ้าน แม่น้องแพรวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะโดย นั่นแหละ เมื่อกี้นี้ถ่ายไปแล้วอีกที่หนึ่งพี่น้องแต่ยังไม่ลง เน็ตบ่แห้งเนาะ ก็คือมีทาง เล็กแก้วเพิ่น ว่ามีความในใจอยาก บอกกับ FC บอกว่าจั่งใดเนาะแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่า เพิ่น อยากเว้าเรื่องหยังคุยเรื่องหยังพี่น้อย ก็ยังบ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปพี่น้อง ไปฟังนำกันพี่น้องเนาะว่าเพิ่น มีเรื่องราวหยังแบบ ค้างคาใจหั้นนะ โดย นี่ โดยนะพี่น้อง
โดย
สบายดีอีกรอบเด้อ เท่าพี่น้องเนาะนี่มาต่อ EP 2อีก
โดย
โดย ก็คือทางไอ้แก้วเราแบบ เรามีแนวอยากเว้านำ FC บ่
มีหยังค้างคาใจบ่เอ่ยแก้ว
เพิ่นแบบมีแนวติดขัดในใจอยากเว้าหั้นนะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้เพิ่นก็สิได้เว้าเบิดเนาะ
โดย เรื่องที่ผ่านมาก็คือ มันดราม่าเห็นดราม่าหลายว่าซั่นซะเนาะในอันโซเชียลหรือว่า YouTube นั่นแหละพี่น้อย
เอื้อยก็สิได้ขอว่าแบบนี้ขอได้ลงน้ำนองแบบนี้
อืม
FC ทุกท่านเนาะ
โดย
คือว่าตอน น้องแดงหนีไปเนาะ
อืม
แต่ว่า ก็บ่ได้เป็นเพราะเฮาก็คือว่าเป็นเพราะเฮามันหอนมาจากเฮาเนาะ
โดย
มันหอนมาจากเอื้อยนี่แต่ว่าตอนนั้นก็เอื้อยก็ได้เบิ่งพ่อน้องแดงก็ได้เสียชีวิตมาขามือเอื้อย
โดย อืม โดย
เทื่อเอื้อยก็ได้เว้าลงไปก็มีบางเทื่อเอื้อยมันเสียหลักก็มี
บ่จื้อเนาะ
อื
แม่นเฮาบ่จื้อแบบคนเฮามันเสียสติแล้วเนาะเฮาได้เบิ่งคนเจ็บคนสู้หั่นน่ะ
ม โดย
แต่ว่าเอื้อยก็บ่ได้ตั้งใจเว้าบางเทื่อก็เว้าผิดพลาดไปก็มีหั่นน่ะ
เทื่อมันก็ขาดสติเนาะ
เอื้อยก็บ่ฮู้สติหยังคือแบบลูกเอื้อยเป็นนี่แหละเอื้อยก็บ่ฮู้หยังเลย
โดย อืม
นะแต่ว่าเอื้อยนี่มันเคยเบิ่งคนสู้หั่นน่ะแบบสติเอื้อยก็บ่ดีแน่ละขอโทษขออภัย
แบบว่าให้อยู่นอนเนาะ
FC ทุกคน แต่ละทุกท่านแม่น
โดย
นอนบ่ได้ดีแน่ละ
แม่นแต่ว่าคือว่าเอื้อยนี่เว้าผิดพลาดไปนะขอยอมผิดยอมแม่นแหละ
โดย
เอื้อยก็ได้
โดย
เอื้อยบ่รู้สึกหยังเลยคือคนบ้าครึ่งนึง นะเว้าอย่างนึงก็ได้ แต่บางเทื่อก็เอื้อยเว้าลงไปอันนี้ก็มีเอื้อยก็
อืม
มันบ่จื้อเนาะคำเว้าของเฮาเฮาบ่ได้บันทึกไว้เด้เฮาเว้า
บ่จื้อ แม่นเอื้อยมัน บ่ได้หลับบ่ได้นอนเบิ่งคนเจ็บคนโซเด้มันเมื่อยอ่อนเพลียบางเทื่อลงสติเว้าก็มีได้เอื้อย
โดย แม่น
แม่น
ก็บ่ได้ตั้งใจดอก
โดย
เอื้อยก็บ่ฮู้สติหยังเลยก็ในคนตายเขาโลอยู่เนาะ
โดย
คนเฒ่าคนโอตายอยู่คามือบางเทื่อเช่นตาตาตาบ่ได้ฮู้สติหยังได้น้องเอ้ย
เฮาหลงผิดเนาะหลงเทื่อ
แม่น
แม่น
ยันหลงผิดเว้าไปหยัง
แม่นว่าเอื้อยก็บ่ได้ยอมรับว่าเอื้อยนี่บ่ได้เว้าเอื้อยก็บ่ฮู้หยังอีหลีบางเทื่อได้เว้าก็มีก็ขอโทษขออภัย
แต่ว่าเฮาหลงเนาะบางเทื่อ
โดย
ผ่านมาเบิ่งมาแยงผู้ก็ ยาก
โดย ก็คือไอ้แก้วเราเห็นในคอมเมนต์ไอ้แก้วเนาะแบบ
แม่น
เห็นเขาเจ้าเว้าสลายแล้วนี่ก็เลยอยากเอามาเว้านะพี่น้องว่าเออ
ตอนนั้น ดังอีหลีตอนนั้น
เอาอยู่ในทางลบๆเนาะ
แม่น
คือแบบลูกของเอื้อยเสียชีวิตไปนี่แม่นเอื้อยคือคนบ้านี่ ที่เศร้าที่ยาก
โดย
แบบนี้เลย พระผู้นั้นแล้วมาต่อผู้นี้นะบ้าแล้วนะ
อืม
โดย
เป็นพี่บ้าแล้ว
โดย
ช่วงนั้นเลยก็คิดนักที่ของช่วงน้องแดง
นะ
ช่วงน้องแดงที่เกิดว่าเลิกกับน้องแดงเนี่ยเอื้อยก็คิดนักอยู่บ่
คิดจนเสเข้าน้ำเอื้อยบ่กิน ก็ย้อนว่าเนาะก็ย้อนว่าแต่ละทุกคนเว้ากับเอื้อยนี่เนาะว่าเอื้อยนี่อยากได้มูลอยากได้มั่งลูกหลานแต่
โดย โดย
โดย
ว่ามันเอาบ่ได้เอาแบบใดเอาแบบใดจังว่าเอาบ่ได้
โดย
บ่มีไผเซ็นให้เอื้อย
อืม
ก็สิบ่แม่นชื่อเอื้อย
อืม
ชื่อของพ่อผู้นี้
โดย
น้าของน้องแดง
โดย
บ่แม่นว่าชื่อน้องแดงแท้กับบ่แม่น ชื่อพ่อผู้นี้แต่ว่าผู้นี้สิเอาก็ถ้าเอื้อยน้องบ่เหมาะก็เอาบ่ได้
โดย
แต่ว่าเอื้อยนี่สิรักคำรักขายก็ขายบ่ได้บ่มีไผเซ็นให้เอื้อย
อืม
บ่มีชื่อเอื้อยเด้ ไม่ว่าได้แล้วซะ
โดย
แต่ว่าคันเอื้อยนี่ลงเว้าแท้ๆแบบนี้ค่ะ โอ้ยอมผิดยอมแม่เลยน้องเอ้ย
โดย
เอื้อยก็บ่ฮู้สติหยังเลย ขอโทษขออภัยแต่เราทุกคนเข้ามาทายเข้ามาเบิ่ง
โดย
เบิ่งแยงครอบครัวของเอื้อย เอื้อยบ่ฮู้หยังอีหลี ตอนมาวุ่นวายนี่ก็ หนักได้ แต่ว่าเอื้อยน่ะบ่ได้เคยเข้าคลิปดอก
โดย
บ่ได้เคยไปไก่เขา แต่ว่าดราม่าก็ดราม่านั่งอื่นโพ
ถ้าเกิด
ทางเอื้อยนี่ก็เบิ่งจากช่อง YouTube เบิ่งอ่านคอมเมนต์อีหยังอยู่แม่นบ่
แม่นเบิ่ง
โดย
แต่ว่าเอื้อยนี่บ่เลยก็เลยบ่ได้กล้าเข้ากอง
แต่เอื้อยนี่เป็นคนบ่สู้คนเนาะ
อืม
แม่น
ถึงว่าสิมีคอมเมนต์แบบไหนก็บ่สู้
แต่ว่าคือเอื้อยนี่คันว่าเราคือว่าปุ๊บ
โดย
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเอื้อยนี่มันบ่ดีแหละเอื้อยถอย
โดย
แม่น ถอยได้เฮามันบ่ดีแหละถอย
อืม
คันว่าสิบืนไปนะ เพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้เว้าว่าหมู่ว่าเฮาเว้าหั่นน่ะ
หมู่ก็คิดว่าเฮามาแก้ตัวเนาะ
เอื้อยบ่ได้กล้าสู้ แม่นออกมาเกโต แต่นั้นนะ
เอื้อยก็เลยอยู่แบบเงียบๆเนาะ
แม่นก็เลยว่าเอื้อยในข้อลาก่อนเอื้อยบ่ได้เข้าคิดเอื้อยพักผ่อนก่อนแบบคนด่ามาเอื้อยหลายหั่นนะ
โดย ถือว่าเอื้อยแล้วก็ช่วงนั้นก็เงียบไปโดนเติบเนาะ
เงียบ
เพราะว่าบ่อยากวุ่นวาย
เอื้อยจน แม่นเอื้อยจนว่าไผก็เอื้อยก็บอก
อ่า
กันว่าทายเฉพาะครอบครัวเอื้อยหั่นเอื้อยจะทาย
อืม โดย
กันว่าเว้าเรื่องน้องแดงละเอื้อยบ่อยากทายมันวุ่นวาย
ว่าง่ายคือเราแบบว่า
แม่น
บ่อยากให้ดราม่ามาถล่มมันนะบ่อยากแบบ
แม่นกันว่าเอื้อยเข้าไปแล้วเนาะบ่อึดแต่คนสิเว้าใส่เอื้อยว่าเอื้อยนี่อยากได้ของลูกของหลานชุกยูให้ลูกให้หลานนี้ว่าอยากได้ของมันบ่มีปัญหา
อัน อืม โดย
เอื้อยบ่ได้เว้าแบบนั้น แต่ว่าคนอื่นเว้าด่ามาหั่นนะแต่ว่าเอื้อยเข้าใจ
โดย
แต่รู้สึกว่าเอื้อยนี่สำนึกผิดแล้วเว้าแล้วบ่เว้าว่าผิดแล้วหมู่เว้าไปนี่แล้วก็เลยเอื้อยถอยบ่ได้รังเกียจคนใด
โดย
มีแต่อีชีแต่ละคนเอื้อยก็ได้บอกอีนี้เอื้อยขอถอยก่อน
โดย
ตอนนั้นเนาะเขาเบาสะแวว กับเบาเบาหยังเขาเบาตาบ่
บ่ต้า
มาถ่ายยูดเอื้อยกับบ้านนี่นี่เอื้อยบ่อยากเข้ากองอยากเข้ากอง
อ๋อ
อืม
ย้อนหยังเนาะย้อนมันวุ่นวาย
โดย
เอื้อยก็อยากบ่อยากเข้ากองค่ะเอื้อยอยากขอพักผ่อนก่อนแบบสมองเอื้อยมันปั่นป่วนเลยนะ
โดย
อืม
แบบมันเมื่อยนะเบิ้งพอน้องแดงนะก็พอเมื่อยเข้าน้ำบ่ได้กินจนบ่ได้เมื่อนอนเฮือนตัวเอง
โดย
เบิ้งลุงหันไปกับผัวนี่แล้วไป ปลูกบ้านโนนเหาะโนนหังปลูกบ้านภูเขาภูคำปลูกหลักสามปลูก ไปหัน ก็อาศัยผัวเขานี่ขับรถไปเป่าไปสักคือสักยาก็ได้
โดย
มีไผชาวบ้านชาวเมืองก็จะทูเพิ่นก็เบิ้งค่ำมืดแล้วเนาะเพิ่นก็เมื่อนอนเฮือนไผเฮือนมันก็บ่ทอเฮาผู้อยู่ไกล
โดย
แม่น
เบิ่งแยงหั่น
คนไกลก็ดีใจที่ซ้ำคนใกล้เนาะ
แม่น ก็สิคิดว่าเนาะลุงพ่อน้องแดงนี่เราก็ว่าสิปะสิทิมเราก็ปะบ่ได้
โดย
เป็นได้จังว่าปะบ่ได้เราก็นับถือเป็นเอื้อยเป็นน้องทั้งนี้จริงแต่ว่าเอื้อยเขานี่ตายจากเราแล้วก็ได้แล้วเอาเมียใหม่มากะ
โดย
เฮาก็ได้สินับถือว่าเอื้อยว่าน้องคือเก่า
โดย
ก็บ่ว่าหยังดอกเฮาจังว่าได้เบิ่งเต็มที่หั่นก็ย้อนว่านับถือเป็นเอื้อยเป็นน้อง ก็ซั่นว่าชาวบ้านชาวเมืองก็เฮาก็ สิแบบหมู่หั้นแล้วมาเบิ่งมาแย่งมาจอบตอนเลาะตอนแรงน่ะเนาะดึกไปแล้วเฮาก็สิมานอนเฮือนเฮานี่เฮาบ่ได้นอนเฮือนเฮาเลยข้าวน้ำเฮาก็จนบ่ได้มานึ่งเลยก็จำอยู่หั่นเลยจน
แม่น โดย
แต่เอื้อยเนาะ
เราตายคามือเอื้อยนี่
อืม
นะ จังว่าเอื้อยพอเสียรักไปเลย
อืม
ตอนนั้นค่ะ แรก
มันวุ่นเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่นได้เสียไปแล้วเนาะพอน้องแดงเนี่ยได้เสียไปแล้วน้องแดงกันเนาะ
วุ่นวายแรง
ก็มาปั่นป่วนเรื่องแม่
อืม
กับบ่ติไผแม่ไผแม่มัน
โดย
แม่เลี้ยงกับซ้ำแม่เขา
โดย
เอ้ยก็บ่ว่าหยังว่าเออบอกหลานว่าอย่าเมื่อได้แม่กับแม่นะเอ้ยบ่ว่าหยัง แล้วแต่หลานเอ้ยปล่อยใจ
อืม
เฮาบ่ได้บอกหลานหลานใจหลานเอง เฮาสิห้ามหลานห้ามบ่ได้แต่เฮาห้ามใจเฮาก็ยังห้ามบ่ได้ เจ้ายากไปนี่เจ้าสิบ่เตะต่อบ่เจ้ายังเตะ
โดย
ก็เช่นว่าเฮาสิบอกเฮาเอง
อืม
สิคิดใช่ว่าแม่เขาก็ซ้ำแม่นาก็ซ้ำแม่เขานะเขาเคยอยู่นำหลายปีแล้ว
แล้วที่ว่าเอ้ยแก้วนี่บ่ให้ไปใกล้แม่อิหยังเอ้ยแก้วก็บ่เคยว่าบ่มีจั่งใด
เอื้อยบ่เคยเว้าก็แล้วแต่ลูกหลานเอื้อยก็เว้าในนี้
อืม
ว่าเพื่อนว่า แม่เขาทั้งนั้นก็เขาหักแพงกันลูกเต้าเขาก็แล้วแต่เขาเขาจะมาเยี่ยมกันก็แล้วแต่เขาเอื้อยก็บ่ว่าหยังเอื้อยก็อยู่เฮือนเอื้อยไปสิห่วงสิห้ามเขาได้เฮ็ดอะไรน้อง
เขาอยู่
โดย
เอื้อยห้ามบ่ได้ได้ขอไผครัวมันเอื้อยบ่เคยเว้าเอื้อยนั่นน่ะแต่ว่าคัน
แม่น
ถ้าเว้าว่าเห็นได้ยินในคลิปแต่ก็ขอโทษขออภัย
บ่แม่นเนาะคือน้องแดงว่าไปไสก็บ่ได้ออกหันค้าก็บ่ได้
ตอนนั้นหันเอื้อยได้เว้าเด้อตอนนั้นหันมันค้ำแล้วตอนนั้นหัน
อืม
อ๋อ
อืม
ผู้นาบ้าวนี่ละบอกแล้วเป็น
รถก็หลายเนาะ
โดย
ห่วงหลาน
แม่น
ค่ำมืดในลานเอ้ยมึงอย่าไปเด้อมึงเป็นผู้หญิงผู้หญาเงินในทวงมึงปัดอึ้งดึงอึ้งดึงมึงเถื่อคนจักคนดีจักคนร้ายลานเอ้ย
อื มเฉพาะจังนะบ่าวเพิ่นบอกเนาะ
อืม
ก็ได้บอกทื่อเดียวนั่นแหละน้อง
อ๋อคือแบบว่าตอนที่ห้ามนี่คือน้องแดงสิไปหั่นข้าวตอนค่ำ
แม่น
อืม
สิไปชื่อบัตร
ที่
และ
เพิ่น
บอกอะย้อนไป
บัดนี้
เข้าใจว่านะบ่าวห้ามบ่ให้ไปไสบาดนี้
ว่าเราเป็นห่วงหั้นแหละเนาะ
แม่นก็ถามเบิ่งนะบ่าวมานี่บอกตรงๆโลด
และบัดนี้ น้องแดงน่ะมาเว้าในช่อง
อืม
YouTube ว่าน้าบ่าวนี่ห้ามห่วงมันไปไสเพิ่นบอกเลย
ห้ามแต่ตอนกลางคืน
แม่นบ่ติแล้วอันนี้
อืม
แม่นกลางคืนก็สิน้องเป็นผู้หญิง
อืม
โดย
ถ้าเป็นผู้ชายคือน้าบ่าวนี่ก็บ่ได้เป็นห่วงปานใดผู้ชายเขาต้องไปลิ้นอยู่แล้วเนาะ
โดย
นี่เจ้าเป็นผู้หญิงปัดเงินเจ้าปัดไผ่ไว้ในกระเป๋า
แม่น
แม่ช่วงนั้นน้องแดงแบบมีเงินเนาะ
7-8 ล้าน แม่นคือคนอื่นว่า ผู้บางคนชาวบ้านชาวเมืองบอกว่าคือว่าผากไว้ในน้าบ่าวบอกเฮาก็บ่กล้ารับ
โดย
อืม
คือว่าจังไดบางเทื่อเสียไปเด้เจ้าได้รับภาระของลูกของหลานได้
แม่นจะเป็นคนถือเงิน
แม่น แม่น เฮาย่านเพื่อนั้นหั่นน่ะแต่นอนคนทำคนเดียวก็เฮาก็บ่ได้บอก
โดย
อืม
ค่ำๆกลางคืนแล้วมานอนเฮือนนาไผเด้อ
อืม
คันว่าบ่อยากอยู่นี่ก็ บางเทื่อเป็นข้าวเป็นน้ำเอื้อยก็ยัดไปให้หลานไหนหลานว่าเอื้อยนี่บ่ได้ยัดให้กิน
อืม
บางเทื่อคงอยู่คงกินเอื้อยก็แบ่ง บางเทื่อหลานบ่กินทอกให้มากก็อย่ามัน
เอาให้ได้เนาะ
ละเฮาให้แล้วเฮาทานไปแหละ
โดย
โดย
หลานอยากเว้าใส่เฮาก็อย่ามัน น้าไผก็บ่ได้เว้าหยังไดว่าให้ลูกให้หลานนี่นั่นบ่เคยให้แต่ แม่เฒ่าตายจาก รับไปเครื่องลานในหาบเต็มกระตาออกมานาพี่
อืม
ให้ว่าแนวใด ผู้ออกมาแต่เฮือนลังมูลผู้ เอื้อยได้ตังเฮือนลังนี้บ่เตียงมาสวยเรือ นี่นาบ่าวนี่หาบกับนาไผนี่หาบเครื่องหาบของลานชิ้นเชื่อ
โดย
อืม
ให้เบิ่งลานชำใด
โดย
อยู่แต่พอเอาเมียใหม่ เครื่องของลานกับปะอยู่นี่ค่ะผู้นาไผนี่ก็บอกเนาะเจ้ามืออยู่เฮือนเจ้าแหละเจ้าเก็บมือเฮือนเจ้าเด้อลานเด้อเครื่องของเจ้าเด้อบ่เฮาสิปะอยู่นี่เฮือนเฮาลังน้อย
โดย
เฮาก็ได้ปะอยู่นี่จนว่าน้องแดงได้เมื่อหกแรงนาไผจังว่าได้ให้เครื่องนี่ค่ะ
อืม
เมื่อ ของเจ้า จังไดว่าโอ้ยน้าพ่องน้าไผสิเอาในร้านเอ้ย ร้านว่าบ่กล้ามาเอาน้าไผนี่ก็บ่ได้หายบ่ได้เขียดร้านบ่ได้กล้ามาหาเฮาซื่อๆเฮาบ่
อืม
บ่ได้บ่ได้ให้แต่น้องแดงญาติไว้ซื่อ
ได้เคยหาย แม่ บางเทื่อ
แม่นบ่จ้ะบ่าวดอยบ่เคยเว้าหยังให้หลานได้เทื่อเนาะ
บ่เคยเว้า
บ่
อืม
บางเทื่อเนาะคือว่าเอ้ยน้องข้างๆผู้บ่ได้อยู่ไกล
จะบอกความดีๆมันนะ
มีแต่บอกท่าทางที่ดีนะ
โดย
บอกทางดีเพิ่นว่าบอกทางให้ซะ
แม่น
แม่
เพิ่นบ่เข้าใจ
ค่ำมา
อืม
ที่ลูกหลานเว้าลงใส่คลิป
โดย
เอื้อยสิได้เว้าออกมาเด้อ
โดย
โดย
แม่นตอน มาตุสิทธิ์มา เว้าเรื่องดินเรื่องดอนเนี่ยเนาะเอ้ยก็ยังอยู่ว่าสิตั้งใจคิดถามคิดไปคิดมาอุ้ยบ่ถาม
โดย
อืม
อืม
ตอน น้องแดงเว้าว่าเอื้อยนี่ปุ๊ก กลางค่ำกลางคืนแล้วมาปุ๊กปุ๊กแท้เอื้อยได้ปุ๊กแท้ปุ๊กว่าเป็นห่วงหลาน
โดย อย่างนี้เนาะ
ยันหลานนั่นบ่มีของกินหั่นนะ
อืม
มึงกินข้าวแล้วบ่นางแดง อยู่ในห้องมึงกินข้าวกับหยัง
อืม
น้าไผ่ถามแบบนี้
โดย
โดย
ว่าน้าไผ่ให้นี่นั่นนี่หึน้าไผ่เราพูดหลานได้ตอบเนาะกินแล้ว
อืม
มึงกินข้าวกับหยัง FC ซื้อปิ้งไก่มาให้ น้าไผ่ก็ย่างมื้อ บางเทื่อกันเนาะตื่นเช้ามา มันแจ้งเลยเด้ยังบ่ได้ออกมาแต่ห้องนะบ่าวก็มาปลุก ว่าน้าไผ่นี่ว่าเว้าลงใส่ข้อใส่คลิปว่าช่องผู้เมียเนี่ยมาปุ่นมาจี้เอาเงินเอาคำว่าบ่ได้ให้ได้จ้าถูกผู้ค้าบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น
อืม
น้าไผ่บ่ได้เคยน้าบ่าวบ่ได้เคยจริงแต่บ่มีก็หาบ่อนอื่น
โดย
ก็เชิญว่าสิให้ลูกหลานได้สิมาปุ่นมาจี้เอาลูกนำหลานมันสิคิดถูกบ่แบบนั้นมันบ่ได้ถูกได้
โดย
คันเฮาอยากได้เฮาขอ บ่ได้แล้วเฮายากันว่าฉุกเฉินหั่นน่ะขนาดชาวบ้านชาวเมืองเฮาอยากได้เฮายังกู้ยังยืม ไปปุ่นไปจี้แบบนั้นมันบ่ถูก
แม่นเนาะลูกหลานไปกับเบิ่งเนาะ
คิดได้ แม่นลูกหลานไปพ้องอยู่ใช้ก็ได้ได้แบบนั้นได้
แม่น
อันนี้เฮาสำนึกว่าตอนนั้นเฮาอยากถามอยู่คิดไปคิดมามันเรื่องวุ่นวายแล้วเฮายาเฮามันแค้นในใจเฮา
อืม
ลูกหลานเว้าออกมาค่ะ
โดย
มันบ่แม่นความจริงหลานก็เว้าออกมาหั่นนะ
แต่บางเทื่อนี่น้องแดงก็บางเทื่อเราก็ หลงๆลืมๆเนาะบางเทื่อเราก็เว้ากับหน้ากับหลังเนาะบางที
แม่น
โดย
แม่นเฮาก็ได้เบิ่งอยู่คลิปแต่ในคลิปหั่น เฮาก็เลยเผยไปเลยได้เฮาก็บ่ว่าหยัง ตอนนี้อันเอื้อยสำนึกว่าจะขอโทษขออภัยหั่นนะกันว่าเอื้อยผิดพลาดหม้องใดก็ได้
โดย
โดย
ขอโทษขออภัย FC แต่ละทุกคนหั่นนะ
โดย
แต่ละผู้ใหญ่เบิ่งแยงครอบครัวเฮาหั่น ก็บ่ได้ประมาทประทาน
แม่น
แต่อยู่นี่ก็อยู่นำผู้ใหญ่เพิ่นสร้างเพิ่นสาให้จังได้อยู่ตะกี้เฮือนชั้นสิลมทับครัว
สำหรับไอ้ลอยได้ถ้าอยาก ฝากทาง FC หยังอยู่บ่ มีแนวอยากเว้าอยู่บ่
มีผ้าเพิ่นว่า
จะก็บอกให้เราเนาะ
เนาะ
ว่าโอเป็น
เว้าเป็น
เว้าบ่เป็นแต่เว้า
เออ
เพิ่นก็คิดไม่เป็น
คำเดียวก็ยังว่าผิดเลยเนาะก็เลยบ่อยากเว้า
อืม
ผ่านนั่นว่า น้องแดงว่าแล้วว่าให้เนาะแต่นี่นะยังเว้า
แต่ว่าเรื่องเว้าเนี่ย
อะไร
มันเว้าแท้เว้าความดีแต่ว่ามันเสียงดัง
เสียงที่เขาบ่
อืม
บ่เป็นคนเสียงดัง
เข้าใจเฮาก็ได้
ใช่เนาะ
แม่น
มันหมดมัน
แม่น
คนเว้าเสียงดังแล้วหลานเว้าว่าให้
โดย
สิให้เฮาเว้า
เมื่อนั้นก็ได้บอกอะไรว่ามึงอย่าไปข้ามไปมืดเด้อนางเด้อมึงไปซื้อแล้วมึงมาเด้อ
บัดเป็นคนผู้ชายบัดเสียงก็คือตะคอกใส่นี่เด้เนาะ
แม่ แบบคือเอื้อยน่ะคนเว้าปกน่ะเว้าจริงนะ
อืม
ว่าแต่ลอยได้แต่ข่อยยังเอิ้นให้ลูกข่อยคือให้ได้ทำไมบ่ปกดีอยู่หักเว้า
แม่น
อืม
ดังอะนะ
อะโกยแต่ว่าลูกนี่ให้ลูกน่ะโอ้ยเนี่ยลูกนี่ให้ท่าแล้วน้ำตาคุกยาวๆแล้วก็เชิญมาสิเว้ากับหลานหลานเป็นคนใจอ่อนแบบนั้นคือน้อง
โดย
เนาะเนาะเอื้อยเนาะขออนุญาตถามเนาะสำหรับ
แดงค่ะ แม่น
FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาเป็นเสียงเดียวกันเนาะ
แม่น
ก็คือเพิ่นว่า สาเหตุที่เอื้อยสูญเสียลูกไปนี่ก็เพิ่นบอกว่าเป็นญ้อนเวรกรรมเพิ่นว่าเฮ็ดกับน้องแดงเนาะ
สาธุ
เพิ่นว่าเวรกรรมชาตินี้มีจริงตามทันเพิ่นว่า
แม่น
แม่เนาะพญาติน้องเพิ่นตั้งแ
ก็สิแม่นแม่น
แม่
ต่บ่ทันได้เกิดอันเรื่องนี้น้องเห็นน้องเตี้ยเพิ่นเป็นเนาะ
อันนี้ แม่น
แต่
เราสังเกตได้ว่าก่อนที่จะมาไทยนี่ตอนนั้นนี่น้องเตี้ยนี่เป็นแล้วแต่ว่ายังน้อยเนาะ
เป็นยังแม่นยังน้อย
แต่ก็ พ่อแม่ก็บ่มีเงินเนาะ
แม่น
ที่หัวมันก็เลย
เป็นกรรมมีจริงเนาะ
แม่น
แต่ว่าน้องแดงยังกลับมาเนี่ยคือสิมีจริงอีก
เป็นจังไดไอ้ดอย
แต่ก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
ไปสิเบิ่งแย่งคือเก่าบ่ถ้าว่าหลานกลับมา
ก็มาคือ บ่
ไปเห็นเบิ่งบัดนี้
ถ้าว่าให้ค่อยเบิ่งแยงต้องมีใบบันทึ
เออ
กว่าไหนๆตอนน้องแดงอยากไปแล้วมันมีภายแน่แล้วเอามาหมดแล้วค่อยเว้าสู่พัง
อืม
เป็นพยานหลายคน
พยานหลายคน นะ
แต่ก็ได้ยินแว่วๆอยู่ได้
คันว่าฮับปากคือว่าโอ้ยแม่นี่จะมาอยู่นำเลย
ว่าน้องเลงมันสิกลับมานี่เนาะ
บ่ลอยได้หรือว่าหมอลอยได้ ข่อยบ่ได้อยู่เพราะว่าข่อยแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ก็ข่อยก็จักสิอยู่นี่ก็ยังบ่ฮู้หรือว่าสิไปหรือว่าสิอยู่ก็ยังบ่ฮู้จักเลย
ไปไสอะ
เพราะว่าคันอยู่นี่ก็ไปบ่
อืม
ไปนี่ฮะไปทำงาน
โดย ฝั่งไทยบ่หรืออยู่บ้านนี้
เออ
ทางไทยพุ่นน่ะ
อ๋อ
บ่เป็นหนี้เป็นสินหลายเนาะ
โดยแม่น นี่สิคันอยู่นี่ก็คือว่าแล้วก็กุ้มใจ
โดย
กุ้มใจเลยคันอยู่
ทุกข์แล้วเนาะอยากไปว่าอยากไปให้มันสบายใจก่อน
แม่น
ก็คือคันว่าน้องแดงสิกลับมาอยู่นำก็ยังบ่รับปากเนาะ
อยู่ คันเราอยู่ก็อยู่เพราะว่าดินเราก็ดินพ่อเราบ่แม่นดินเฮาเฮาก็สิห้ามหวงก็บ่ได้
โดย
แม่นกับปันเบงให้หมดได้สิห่วงห้ามเราก็บ่ได้
มันยังก็ปันแบ่งให้เราหมดแหละถ้าเราอยากมาอยู่ก็อยู่ได้
โดย
บ่ได้ห้าม
เพราะว่าดินพ่อเรา
แต่ว่าเฉพาะ
นะ
ในสิบ่ได้อยู่แล้ว
แต่เฉพาะชุมเฮานี่ข่อยตัดสินใจแล้วบ่อยู่แล้ว
มันตามใจตึก
ถ้าตัดกกเข้าซื่อเลย
แต่ว่าสิ เอาพ่อบ้านเอาพี่น้องมาเซ็ตมาหยังก็สิบ่ฮับเบี้ยบ่น้องเด้
คันว่าหาบเลี้ยง ก็เลี้ยงอยู่แต่ว่าให้มันถูกระเบียบกฎหมาย้
โอ
อืม
ว่าสิลาไปมา
สิบ่ให้เฮ็ดนะแบบคือน้องแดงนี่จากน้าบ่าวหั่นน่ะปั่นป่วนไปนั่นหั่นน่ะ
เพราะว่า เพราะว่าการ
โดย
ตามสบายใจ
ข่อยก็ห้ามห่วงหมดบ่แม่นบ่ห้ามบ่ห่วง
เว้าเรื่องหับเลี้ยงนะหับเลี้ยงได้หมด
แม่ยังก็เราก็บ่พัง
ลูกหลานเนาะ
ลูกหลานบ่ปะบ่ทิ้ง
ก็ชุดแล้วแต่เรา
อืม
แต่ว่ามาให้
คือ
ด้วยถูกต้อง
ตรงเรื่องก็สิค่าคอยลอยเก้าก็
บ่ให้ผิดบ่ให้เลี้ยวกัน
แบบว่า
ว่าเจ้าอยู่ใกล้เด้
คำว่าพี่อันนั้นเนาะ
อันนั้นแหละยังว่าแต่ว่าข่อยก็จังมาก็มาแต่ข่อย
อ่า
มาก็มาแต่ว่าบ่ได้โจสร้างโจเสียลูกหลาน
นี่คันน้องแดงมาแล้วแม่นข่อยบ่อยู่
อืม
ลูกหลานมาล่ะจ้ะ
ข่อยบ่อยู่ข่อยค้าข้าวซื่อเด้แต่บ่มีข้าวนี่โหข่อยไปแล้ว
โดย อืม
มีแล้วบ่งาน
งานนี้ มีพอไปของข่อยก็ปี2027หมดอายุ
งานหยังก็เป็นที่
อืม
ข่อยเฮ็ดนะงานทุเรียนงานสวน
โอ้
อืม
อยู่กับยายสาวจันทบุรีแถว
สิไปสวนทุเรียน
วัดเขาจุกิมนี่
โดย
งานทุเรียน
เงินเดือนดีอยู่ได้แหละ
ได้ดีเด้
เรียน
ก็ยังโอ้รับเงินเดือนอ่ะพังไปก่อน
ถ้าเห็นคนที่บ้านไปนี่ ปีหนึ่งนี่เขาเจ้าได้นี่ตกผู้หนึ่งนี่200,000 300,000ในต่อคนนะหรือว่าเป็นครอบครัว
แบบนี้ฮะ
เขาสิปันส่วนกันเด้
แม่เอื้อยในบ่ได้เฮ็ดงานแบบนั้นแบบเฮ็ดงานชวนอยู่แต่ว่าเอารายเดือน
อันนั้นเพิ่นเอารายปีเนาะ
อืม
แม่นอันนั้นแบบเฮ็ดเหมาเลย
โดยเหมาดูแลก็คือของเจ้าของ
แม่นแบบเป็นชวนตัวเองนี่หั่นน่ะลงทุนแบบ
โดย
คือแต่พี่น้องเอ้ยทางไอ้ลอยเพิ่นก็ถ้าว่าสิน้องแดงกลับมาเนาะเพิ่นก็สิให้เซ็นสัญญาคักแน่
เฒ่าแก่ลงทุนให้แล้วเฮารักษาอะนะ แม่น
แม่น
ต่อไปมัน
เพราะว่า
เช่นกันยากแน่
สิยุ่งยากสิบ่
เพราะว่าตอนไปนี่น้องแดงก็เซ็นสัญญาเนาะ
เพราะว่าเราไปบ่ ย้อนไผหรือว่าเราไปแบบเองเราบ่หรือว่าไปด้วยหยังด้วยจิตใจบ่หรือหยัง
สิด้วยนะบ่าวไล่หนี้บ่
บ่แม่นข่อยบ่เว้าได้
โดย
ข่อยก็
ด้วยจิตใจ
โดย
บอกอยู่ห้ามห่วงน้องแดง
ตัวเองบ่ให้ลูกให้หลานคิดเอาเอง
ข่อยเว้าแบบว่าเว้าให้คิดก็แม่นหรือว่าเว้าแบบว่านั่นก็แม่น
นะแต่ว่าเฮาก็เป็นไผเฮาก็ขอเว้าก่อนแต่อนาคตไปก็เฮาก็รู้สึกไปแหละ
เฮาก็บอกอยู่กินยาแต่คนไข้นี่มันบ่ดีได้แดงเอ้ยให้คิดคักๆได้การไปแม่นแล้วว่ะ
โดย โดย
คือว่าได้ตอนน้องแดงไปก็เอาพ่อแม่เฒ่าแก่ในโคกมาเว้าเนาะตอนมาก็
คันอีแดงบ่คิดเอง นั่นนะ
แม่น
นี่คือกันบัด
แม่น
แม่น
ตอนไปก็มันก็ไป
โห เมื่อยังได้เซ็นนั่นเซ็นนี่เนาะ
ชื่อฮีตคองคือกัน มันก็เช่นไปกัน
มาพี่ก็ต้องอันนี้กัน
ถ้ามาก็ต้องมาเซ็นอีกบัดนี้อ่ะ
แม่น ต้องเปกันแน่
เช่นกันเนาะเช่นที่ผู้เลี้ยงหั้นแล้ว
อ่า
แม่น
แบบคือต่อไปให้น้องเว้าคนละอย่างตะกี้มันอยู่นำพ่อมันอยู่นำพ่อกับฉันอยู่นำเบ้าทางนั้นก็เบิ่งทางนี้ก็เบิ่ง
โดย
อันน่ะ แต่ว่าสิเซ็นให้เฮาก็บ่ได้เซ็นนะตอนนั้นมันยังอยู่นำพ่อมันเนาะ
แต่ว่า
โดย
แต่ตอนนี้บัดนี้สิพึ่งไผกันบ่แม่นคู่เฮา
มันอยากมาก็มาแต่เฮาบ่ห่วงใด เฮาห้ามห่วงเพิ่นก็สิบ่ได้เพราะว่าดินเขา
อืม
ดินเขา
เขา
ดินพ่อเขาอยาก
เพื่อนเขา
แม่น
ให้เขามา
แม่น
แต่ว่าเขาอยากมาอยู่เขาก็บ่ได้ห้ามได้ห่วงเขาดอกเพราะว่าดินพ่อเขาเด้
แม่น
คันว่าเพิ่นมีครอบครัวยังว่าเฮาก็หายห่วงเนาะผู้เป็นน้าบ่าว
โดย
แม่น
ขออนุญาตถามให้ลอยเนาะก็บ่ได้เครียดแค้นหลานบ่ได้หักแพงคือเก่าบ่ น้องแดง
ก็บ่ได้เครียดบ่ได้ฮ้ายนะคันว่ามันมา
เครียดได้เครียดลูกเครียดหลานใส่เดียวกัน
แบบมาก็มาอยู่ดินมัน
ให้หลานเฮ็ดใส่นะบ่าวเนาะถ้ามันเฮ็ดได้นี่
ถ้าว่าให้เฮาเบิ่งคือเขาเว้าน่ะเบิ่งว่าแต่ปากนี่โอ้
ค่ะ
อ่า
แต่ว่า
ปากนี่มันบ่มีลิ้นเนาะลิ้นกับแขกมันยังโคบกัน
โดย
ดิ้นบ่มีกระดูกบ่
สิคิดว่าเฮาสิเว้าใส่น้องใส่นุ่งลูกหลานมาเอาหยังมาเอาหยังลูกหลานบ่ได้เคยพานะบ่าว
ลิ้นมันบ่มีกระดูก ร้อยเบิ่ง บางคนเนอะ
ว่าก็
มาอยู่นี่
ถามความในใจเพิ่นได้ว่าเพิ่น
ร้านมากก็หักแพงคือเก่า
โดย
หักก็หักอยู่หักจักหักแบบใด
อืม
มันก็หักหลายหักได้
อืม
หักหลายหักแล้วบางเทื่อลูกหลานไปเนี่ยบ่ดีบ่เฮาบ่อยากเว้าลูกหลานบ่ฟังบัดนี้มีให้ได้บัดนี้นะ
มันไปแบบมันไปแบบใด บ่แม่นเว้าได้น้องแดงนี่เว้าขอโทษขออภัยนำ FT หลายหลายการ
โดย
แล้วเว้าจะข่อยนี่บ่แม่นธรรมดา
เนาะ
สิเฮ็ดจนข่อยอยากกินขี้ก็ช่างมัน
โอ้
ได้เว้าใจข่อยนี่บ่แม่นธรรมดาได้หลานเว้าได้
อืม
น้ำบ่าวบ่มีกินก็อย่าเขาจะกินขี้ไปสาง
บ่มีกินก็เขาจะกินขี้ก็ช่างเขา
แต่ก็อย่ามันน้ำบ่าวก็บ่ว่าหยัง
หรือว่าเพิ่นเด็กน้อยบ่
อืม
ข้อช่องนี่คือกัน
ก็ฮู้จักหมด
จังใดเนาะ
ข้อช่องนี่คันมันบ่ตายนี่
โดย
สิบ่แล้วเรื่องมูลเรื่องมังนี่
บ่ได้ สิบ่แล้วเรื่องมูลเรื่องมังบักนี่เว้าใจข่อย
อืม
และใช่ว่าสิบ่ให้เจ็บใจก็สิไปใช้
อันนี้
เจ็บเด็กน้อยก็ว่าได้เนาะ
น้องแดงแล้วบ่เว้าเนี่ย
แม่น
แล้วน้องแดงบ่หรือว่าคนทางอื่นข่อยก็ยังบ่ฮู้
เออ
ก็มันสิออกมาจากหั่นแหละ
อืม
มันก็สิออกมาจาก
ผู้เป็นบ่าวก็อ่อนใจเอาเฮ็ดได้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นหยังผู้ใหญ่สิเบิ่งสิแยงมันนั่นแหละ
แต่อีกอย่าง
โดย
คันน้องแดงเว้าเองก็ยังพอว่าดอก
บางเทื่ อถ้าคิดไปคิดมาก็น้องแดงเฮาก็ฮู้เนาะว่าเราเป็นคนแนวใด
แม่
คันว่าสิ
โดย
อยากให้อย่างเราก็บางเทื่อเราก็เว้ากลับไปกลับมาลงๆลืมๆบางเทื่อก็เนาะ
บางเทื่อลูกเฮาไปเล่นนำเวลาน้องแดงหายลูกเฮาแตกไปกระจายกระจายพบเลย
เว้า เออ ว่าง่ายกับน้องแดงแล้วก็คนแบบบ่ค่อยนั่น
สิบ่ฮู้เฮ็ดได้นิสัยน้องแดง
อ่า
ปานใดนะเนาะ
แม่
น้องแดงก็คือเฮาฮู้เนี่ย
อ่า
คือน้องแดงนี่ส่วนหลายสิได้
แม่น หลายคนก็สิรู้อยู่หน่อย
ยั่วง้อยเอาใจเนาะ
แม่น
สังเกตเบิ่งเวลา YouTube มาถ่ายเพิ่นคันเพิ่นบ่พอใจหรือว่าโทรศัพท์เน็ตเบิดนี่เพิ่นสิบ่ปากบ่เว้าแล้วก็ตาเขียวตา
แม่ บางเทื่ออยากหายในทิพข้าวทิพน้ำในเตะที่หมด
อืม
อยู่นำนภัยนี่ก็ตะกี้ก็ได้
อืม
โดย
โดย
อย่างฮอดไผเนาะ
ชื่อพ่อชื่อพาในที่หมด อยู่นำเฮาไม่สิบ่ฮู้
อืม โดย
ที่ว่าบ่เฮาหายก็ถามเบิ่งบ้านเมือง
โอ้ยเบ็ดเตะติ๊กตาติ๊กน้ำก็จะเว้าแน่แด้เนาะ
อือ
เฮ็ดแนวบ่แม่นเฮาก็สอนเนาะลูกหลาน
บางเทื่ออยู่นำแม่ก็หายเอ้ยได้หายก็เตือนอภัยนี่แหละห้องใส่เป็นหยังแดง
อืม
แม่นั่นแหละตอบให้นั่นให้นี่อย่าเขาก็กลัวเขา
อืม
เป็นหยังอย่าแม่ใหญ่เลยหลานเอ้ย
อืม
มั่นใจเอาไม่แต่ไม่ดีเขาบอกเขาคือดีให้เขา
โดย
บางเทื่อคันตะกี้เนาะอยู่นำเฮาเฮาว่าสิเฮ็ดให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮาก็บ่ให้เฮ็ด หลานอยู่ในนี่ก็ นึ่งข้าวนึ่งน้ำยามเฮาเฮ็ดเวียกก็พอใจละเฮาบ่ให้หลานทุกข์หลานใจหลานเอง
เออ อืม อืม
ยา
คนจะเฮ็ดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็
โดย
ใจมันเอง
ยาก
บอก
เขาก็บอกเมื่อแต่เช้าบ่ได้หัวน้ำมันดอก
ใจหลานเอง บ่ได้บอกทางไปบ่ได้ไล่ทางนี้ได้นี่ฮะ
อยู่ใช้กับเฮาเกิดเป็นมนุษย์ก็อยู่ใช้ก็เฮ็ดกินคือกันแหละ
อยู่ใจ
โดย
บ่ถึงขั้นว่าสิเฮ็ดอีหลีหรอ
มีปากมีท้อง
ไปอยู่พุ่นก็เฮ็ดคือกันซำเฮาเฮ็ดได้
แม่น
บ่แม่นสิว่าสิข่มเหงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีหลีหรอ
เฮาเห็นหลานเฮาก็ซ้ำลูกเฮาได้
แม่นอยู่ใกล้เฮาเลี้ยงแบบเฮาบ่ได้เลี้ยงกับมันใกล้กันเนาะเห็นหน้ากันซุมื้อ
แม่น แม่ คิดแค่ต่อตะกี้เนาะแม่เสียแล้วมาอยู่นำแม่ของไอ้ลอย
อืม
แม่ไอ้ลอยเสียแล้วก็มาอยู่นำเฮา มาอยู่นำเฮาแล้วบัดนี้จนว่าพ่อนั่นเอาเมียใหม่จังว่าไปอยู่นำพ่อ
อืม
ต่อกัน คิดว่าไผเป็นคนเลี้ยงก็เลี้ยงหมดทุกคน
โดย
เลี้ยงซอยกันเนาะว่าอะไรก็หากับผ้า
เลี้ยงช่วยกัน
โดย
คิดจะว่าจ้าถูกจะคิดจะทึกเลยว่าเนี่ยม้ามันเหี่ยตามทางเขายังเก็บมาเลี้ยงนะก็จนว่าคน
แม่น
โดย
ม้ามันคบแข้งนะเขาก็ต้องตี
อ่ะ
ป้องกันตัวเนาะ
อ้าว
แม่นแม่นได้เนาะ
<laughs> แม่น
อย่าจักว่า
ม้ามันคบแข้งเขาก็ต้องตีมัน
โดย
อันนี้คือกันมันเฮ็ดในบ่ดีเขาก็ต้องบอกมัน
แม่น
บอกมันบ่ฟังเขาก็ต้องให้หน่อยนึง
ถ้าซั่นมันยังสิอันนั้นเนาะคันเฮาบ่ตัดแต่
อ้าวจังซั่นน่ะ มันก็สิแพ้เฮา
มัน
โดย
นะเด็กน้อยมันต้องให้ได้มันจังให้มัน
เวลามันเฮ็ดทางบ่แม่นก็เนาะ
มีอันนั้นหั่นน่ะ แม่มีบทเรียน
อืม
ตีลูกเฮาเลี้ยงมาจนใหญ่เฮาก็ยังตีคันบ่ตีแล้วเขาบ่ฮู้เด็กน้อย
อืม
เขาว่าเขาเฮ็ดถูกเนาะ
อืม
แม่นคือเพิ่นเว้าหั่นแหละ
เพิ่น
อยากได้งัวอยากได้ควายหักงัวต้องผูกหักลูกต้องตีเพิ่นว่า
แม่น
โดย
ให้ว่าได้ไหนเพิ่นว่า
โดย
เลยบ่ได้เว้าพะโล้ได้แต่คันเว้าผิดก็โทษนะ
แม่น
เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นก็ออกมาชี้แจงเนาะ
บ่ผิดดอก และพี่น้องเพิ่นก็
แม่
มีความ
ออกมาเว้าสิเจงพี่น้อง <laughs> สิจบคลิปแล้วบัดนี้เนาะ
โดยแม่
อ่า
ปวดเวลากันไหนเนาะ
เฮาก็ได้ฮู้แล้วเนาะว่าเป็นจังไดบัดนี้
อืม เพิ่นก็ออกได้ออกมาขอโทษ FC พี่น้อง
แม่น
เรื่องที่แบบดราม่าแบบหนักหน่วงหั้นแหละ
กับเรื่องที่ว่ามันบ่แม่น
อืม
เพิ่นก็เว้าให้
ก็โทษเลย
ฟังเนาะ
โดย
แม่นบ่แม่นก็ฟังกันพี่น้องเลยเนาะ
โดย
เลย มันแม่นบ่แม่นจ้ะผิดกับอยู่นี่แหละถูกก็อยู่นี่แหละขอโทษขออภัย
โดย
FC แต่ละคน
ถ้าว่าเว้าผิดก็
โดย
แม่น
ขอโทษขออภัยเนาะ
แม่น
แม่น
บางเทื่อเราก็ย้านเราหลงเว้าผิดเนาะ
คือว่านี่แหละบางเทื่อคือเฮาขี่รถนั่นแหละบางเทื่อมันล่มก็มีเชียร์ชิติหั้นน่ะอันนี้คือ
อืม
โดย
การเป็นคนสงบบางเทื่อมันผิดพลาดไปก็มีเฮาก็รับบ่ได้จ้ะ
อ้าวแล้วคนตีเป็นเนี่ยมันหักมีแล้วได้ผิดเนาะ
แม่นมันต้อง
แม่น
แม่น
มีคนเราเนาะ
แต่
แม่น
ลิ้นเฮาก็ยังตัด
แม่นกินข้าวยังคบหิน
<laughs>
เออ
แม่น
ก็บ่คบหินก็คบลิ้นตัวเอง
โดย
ที่ใด
เอาสู้ๆ
เลย
ทั้งสองคนบัดนี้ สู้ต่อไปพี่น้อย
ถ้าว่าน้องแดง คือน้องแดงว่าทุกอย่างมันก็เดี๋ยว